ผู้ไม่รู้อริยสัจย่อมหลงสร้างเหวแห่งความทุกข์เพื่อตัวเองอยู่ร่ำไป ภิกขุทั้งหลาย บุคคลเหล่าใดจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามไม่รู้อยู่ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้แล้ว เขาเหล่านั้นย่อมยินดีอย่างยิ่งในเหตุปัจจัยเครื่องปรุงแต่งชนิดที่เป็นไปพร้อมเพื่อความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับแค้นใจ เขาผู้ยินดีในเหตุปัจจัยเครื่องปรุงแต่งชนิดนั้นๆแล้วย่อมก่อสร้างอยู่ซึ่งเหตุปัจจัยเครื่องปรุงแต่งชนิดที่เป็นไปพร้อมเพื่อความเกิดเป็นต้นนั้นๆครั้นเขาก่อสร้างเหตุปัจจัยนั้นๆแล้วเขาก็ตกลงในเหวแห่งความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับใจนั่นเอง เราย่อมกล่าวบุคคลเหล่านั้นว่า เขาไม่พ้นไปจากทุกข์ทั้งหลายคือความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับใจไปได้ดังนี้